สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ใกล้กับแยกต้นเปามากๆเลยนะคะ และด้านหลังของชีก็จะเป็นหอพักนะคะ วันนี้เราจะพามาชมหอพักค่ะ ซึ่งราคานะคะเขาต้องการขายไม่ถึง 10 ล้านบาทค่ะ และจากแยกต้นเปามาที่นี่นะคะ ไม่เกิน 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าทำเลดีมากๆเลยนะคะ ใครอยากรู้แล้วว่าราคาหอพักที่นี่ขายเท่าไหร่นะคะ แล้วหอพักสภาพจะเป็นยังไงบ้าง รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living เชียงใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศทุกท่านนะคะ มาชมหอพักกันค่ะ ซึ่งหอพักที่นี่นะคะเขาต้องการขายค่ะ ก็จะเป็นหอพักนะคะ แล้วก็บ้านเดี่ยวนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะ และพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ด้านหลังชีแล้วค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ ที่ดินอยู่ที่ 200 ตารางวานะคะ และเดี๋ยวมันจะแบ่งเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็หอพักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันข้างในค่ะ และอย่างตอนต้นคลิปนะคะที่ชีบอกนะคะว่าใครอยากจะเป็นเสือนอนกินนะคะ หรือว่าอยากจะมี passive income นะคะจากรายได้ของหอพักนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดูหอพักนี้เลย เพราะว่าราคาที่เขาขายเนี่ยไม่แพงนะคะ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่ 7.5 ล้านบาทค่ะ และหอพักนะคะมีทั้งหมดอยู่ 14 ห้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบ้านเดี่ยวกันก่อน ซึ่งบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่บริเวณหอพักนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ส่วนตัวหอพักนะคะ ก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ด้านหลังชีนะคะ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถของหอนะคะ ก็จะจอดรถได้ประมาณ 4-5 คันนะคะ ถ้าเป็นรถยนต์ค่ะ แล้วก็ลานจอดมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้าห้องพักเลยชั้น 1 ค่ะ โอเค เรามาดูบ้านกันก่อนนะคะ ตัวบ้านตรงนี้นะคะเขามีพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 158 ตารางเมตรนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ซึ่งเดิมทีนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของเขาต้องการที่จะสร้างแล้วก็เอาไว้อยู่เองนะคะเขาก็จะเอาไว้อยู่ดูแลหอพักของเขานะคะ แต่ตอนนี้คือเหมือนแบบมีปัจจัยหลายอย่างที่เขาอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะเขาก็เลยอยากจะขายนะคะ ที่ดินผืนนี้ค่ะ ทั้งหอพักแล้วก็บ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาตั้งใจปลูกไว้อยู่เองนะคะ เพราะฉะนั้นพวกวัสดุหรือว่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันเป็นความตั้งใจของคนที่อยากจะอยู่เองเนาะเขาก็เลยจะทำดีหน่อยนะคะไปเดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในตัวบ้านกันค่ะ และทุกอย่างที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็เขาบอกว่าให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์นะคะ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะคะ เตียงอะไรอย่างนี้เขาก็จะไม่ยกออกนะคะ เราไปดูห้องแรกกันก่อนนะคะสำหรับบ้านนี้ค่ะ ห้องนอนแรกอยู่ทางด้านนี้นะคะ เขาทำห้องนอนไว้กว้างมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะเขาก็จะใส่เตียงเป็นเตียง6ฟุตไว้นะคะ แถมยังเหลือพื้นที่แบบเหลือๆเลยอะข้างเตียง แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำในบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีอยู่1ห้องนะคะ ส่วนห้องนอนนี้นะคะ ห้อง master bedroom ตรงนี้มันจะ connect ไปกับห้องน้ำกลางเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปชมห้องน้ำกันเลย ตัวห้องน้ำนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกและก็โซนแห้งนะคะ โซนเปียกก็อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เขาก็จะทำห้องเป็นแบบว่าก่ออิฐขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ ขึ้นมาในระดับประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะโซนเปียกก็จะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆให้อย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ก็ให้นะคะ ส่วนสุขภัณฑ์นะคะที่นี่ค่ะเขาก็ใช้ของ American Standard นะคะชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันต่อนะคะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากห้องน้ำเนาะ ห้องถัดมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ ซึ่งพื้นที่นี้ <laughs> ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับหอพักนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ห้องถัดมาก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ ด้วยความที่เขาอยู่เองนะคะ เขาก็เลยสร้างห้องนอนแบบใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ขนาดห้องนอน2นะคะ ก็สิ่งที่จะได้ก็จะเป็นพวกชุดที่นอนต่างๆนะคะ เป็นเตียงนะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ แบบ4บานนะคะ อันนี้บานใหญ่มาก นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ถ้ามองจากหน้าต่างห้องนี้ไปนะคะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นโซนส่วนกลางของหอพักนะคะ เดี๋ยวชี่จะพาไปดูค่ะว่าโซนส่วนกลางเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไรเนาะ แล้วก็กว้างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะเขาก็จะให้แอร์มาด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะคะ ก็จะมีในโถงนั่งเล่น1ตัว ห้องนอนใหญ่นะคะ1ตัว แล้วก็ห้องนอนด้านหลังชี้อีก1ตัวนะคะ ส่วนทางด้านนี้ค่ะโถงนั่งเล่นที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็เขาจะให้โซฟานะคะ เป็นโซฟารูป L shape นะคะ ใหญ่มากตรงนี้นะคะ1ตัว แล้วก็ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าม้านอนแบบขนาดใหญ่เลยนะคะ1ชิ้นนะคะ1ตัว แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ ก็จะมีทีวีให้ด้วย แล้วก็โต๊ะวางทีวีนะคะ ตรงนี้ และนอกจากนี้นะคะก็เขาจะให้เป็นเคาน์เตอร์ค่ะเคาน์เตอร์ทำงานนะคะ ตรงนี้เป็นรูปเข้ามุมอะค่ะให้เนาะและก็นอกจากนี้นะคะเขาก็จะมีกล้องวงจรปิดนะคะ ให้กับตัวหอพักค่ะ ซึ่งไอตัวกล่องควบคุมนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันต่อนะคะ ว่าห้องครัวที่นี่เขาจะทำเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของครัวที่นี่นะคะ ก็จะเป็นครัวฝรั่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถทำอาหารแบบหนักได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาติดตั้งเป็นไอ้ฮูดดูดควันไว้ตรงนี้ด้วยค่ะนี่ นอกจากฮูดดูดควันตรงนี้นะคะเคาน์เตอร์ครัวเนาะแล้วก็ซิงค์ล้างจานจะอยู่ตรงนี้ค่ะ และประตูตรงนี้นะคะก็จะเดินไปยังโซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนส่วนกลางของหอพักตรงนี้กันต่อค่ะ ส่วนกลางตรงนี้นะคะ ก็เจ้าของหอพักนะคะเขาตั้งใจทำไว้นะคะ เป็นโซนที่คนในหอนะคะ สามารถมาทำอาหารร่วมกันได้ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าในห้องนะคะเขาไม่อยากจะให้คนทำอาหารด้านในห้องค่ะเขาก็เลยทำส่วนกลางไว้ตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็กว้างใช้ได้เลยนะคะ ก็เขาทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ทางด้านนู้นนะคะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีเตาแก๊สส่วนกลางมาตรงนี้ไว้ให้ด้วยค่ะ ก็ทุกคนที่อยู่ที่หอพักตรงนี้นะคะ ก็สามารถมาใช้พื้นที่บริเวณตรงนี้ได้ และเดี๋ยวเรามาดูโซนแทงน้ำอะไรตรงนี้กันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ หอพักที่นี่ค่ะ เขาจะใช้เป็นน้ำประปานะคะ แต่เขาก็ยังมีแทงน้ำที่เก็บน้ำบาดาลเก็บไว้ค่ะ เพราะว่าเผื่อในกรณีฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่อยู่ในหอเขาก็จะได้ไม่เดือดร้อนนะคะ นี่ก็อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าของตัวบ้านหลักนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ทางด้านนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ยังเหลืออยู่กว้างเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนอกบ้านนะคะ มีอีกหนึ่งหลังหนึ่งห้องนะคะ อยู่ตรงด้านนั้นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูหอพักกันค่ะ หอพักที่มีทั้งหมดนะคะ 14 ห้องนะคะ เราจะแบ่งไปดูทั้งห้องแอร์นะคะ แล้วก็ห้องพัดลมค่ะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านค่ะไปชมหอพักที่อยู่ด้านหลังชีกันนะคะซึ่งหอพักที่นี่นะคะเขาก็สร้างมาได้ประมาณ 5-6 ปีนะคะและช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงถือว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ ค่าเช่าหอพักเนี่ยเขาก็จะปรับลดตามสภาพเศรษฐกิจนะคะก็โดยปกติแล้วนะคะห้องพัดลมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ 2,000 2,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เขาปรับลงเหลือ 1,800 บาทนะคะส่วนห้องแอร์นะคะก็ถ้าโดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะคะแต่ตอนนี้ก็ปรับลดเหลือประมาณสัก 2,000 เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันนะคะเป็นห้องแอร์ค่ะอยู่ชั้นล่างเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าหอพักเขาตกแต่งแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็ห้องน้ำเป็นยังไงนะคะ ภายในห้องของหอพักนะคะอันนี้ห้องแอร์นะคะก็ถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะคะอันนี้เตียงเป็นเตียง5ฟุตค่ะแล้วก็พื้นที่ในห้องนะคะก็อยู่ที่ประมาณ20ตารางเมตรนะคะส่วน พวกอุปกรณ์หรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรที่เขาให้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องสำอางนะคะแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำของหอพักที่นี่ทุกห้องนะคะก็จะเป็นชักโครกแล้วนะคะนี่ค่ะจะเป็นชักโครกนะคะแล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าแบบนั้นนะคะ ค่ะและนี่ก็คือห้องแอร์นะคะและเดี๋ยวชีจะพาไปชมห้องพัดลมที่อยู่ชั้น2นะคะห้องที่ยังว่างอยู่นะโอเคไปดูกันเลย พื้นที่ของหอพักตรงนี้นะคะก็พื้นที่ใช้สอยถ้าคิดเป็นตารางเมตรนะคะอยู่ที่423ตารางเมตรค่ะแล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนซักผ้านะคะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะก่อนที่จะเดินขึ้นไปชั้น2ค่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะจากในคลิปว่าที่นี่นะคะอยู่ใกล้กับตลาดชุมชนมากๆเลยนะคะแต่ว่า เงียบสงบมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงแบบรถหรือว่าเสียงอะไรที่แบบวุ่นวายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น2ของตัวหอพักที่นี่แล้วนะคะและห้องพัดลมนะคะที่ชีจะพาไปดูจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ห้องพัดลมก็มีขนาดกว้างนะคะพอๆกันกับห้องแอร์เลยเพียงแต่ว่าเขา ไม่ได้ติดแอร์ให้แค่นั้นแหละ <laughs> ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะได้เหมือนกันเลยก็เป็นเตียงแบบนี้นะคะแล้วก็ นอกจากจะมีระเบียงอยู่ตรงนั้นนะคะมีระเบียงแยกเอาไว้แบบตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ layout ของห้องแต่ละห้องมันอาจจะแตกต่างกันไปนะคะบางทีก็จะเป็นห้องน้ำอยู่นอกห้องแล้วก็บางห้องก็จะเป็นแบบมีห้องน้ำในตัวแบบนี้นะคะ และไปดูห้องน้ำกันค่ะ สุขภัณฑ์นะคะเหมือนกันหมดเลยทุกห้องนะคะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องด้วยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงระเบียงด้านหน้าหอกันนะคะ สำหรับตัวหอพักที่นี่นะคะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจนะคะ อยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ชี้แนะนำว่าอยากจะให้มารีโนเวทนะคะ ก็อาจจะมีทาสีอะไรต่างๆนะคะทำสีใหม่นิดนึงนะคะ แต่ตัวโครงสร้างเขาอะทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่อยากจะซื้อบ้านนะคะ แล้วเหมือนซื้อบ้านผ่อนบ้านแล้วได้หอพักด้วยนะคะ ก็คือมีรายได้จากหอพักเนี่ยมาช่วยเหลือจุนเจือนะคะ ก็เนี่ยค่ะชี้แนะนำนะคะ ให้ลองมาชมที่นี่นะดูนะคะ และจากที่ชี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหอพักค่ะ มันก็มองไปเห็นตรงฝั่งตรงโน้นนะคะ เห็นตรงธนาคารออมสินนะคะ ของบริเวณแถวกาดศรียนต์นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ก็คือมันใกล้มากๆเลยจากปากซอยนะคะ ปากซอยที่เป็นถนนเส้นสันกำแพงสายเก่านะคะ ขับรถเข้ามามันประมาณแค่ประมาณ 150 เมตรเท่านั้นเอง คือถือว่าทำเลเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ หอพักที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ Best Living Chiangmai นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ชีจะพาไปชมกิจการหรือว่าบ้านคอนโดที่ไหนนะคะ ก็ฝากติดตามชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ